ว่าสมเพชหรือ ทุเรศลูกตามากเลย นะครับเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้ เป็นเพียงแค่ นิทานและอัจฉริยะนิยายนอกโลกเท่านั้น ตัวละคร ที่ใส่เข้าไป เพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟังนะครับ ผมสมเพชไอคนนี้มากเลย นะครับเกิดแปดริ้ว ตัวละครในนิทานเรื่องนี้ ไอ้เกิบ มึงนี่หิวแสงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่มีคอนเทนต์แล้ว ดูสภาพสิครับ วุฒิภาวะไม่มีแล้วการเป็นทนวย หมดกันครับ ใครเขาจะไปจ้างมึงเนี่ย ทุกวันนี้สิครับเป็นไงครับทุกวันนี้มาเกาะคอนเทนต์ผม เกาะกระแสผมว่าผมถูกเหยียบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นอะไรอ่ะ ต้องการอะไรเกิบ คือมึงเนี่ย ถูกถีบออกมาก่อนหน้ากูจำไม่ได้เหรอ ถูกถีบเพราะอะไรฟังนะ ทำอะไรก็แพ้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  ก็เลยถูกถีบออกมา เข้าใจปะอืม เข้าใจปะเพราะฉะนั้นมึงเป็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ มึงนี่หมดค่าหมดประโยชน์เลยนะ นะครับสี่ ทุกวันนี้ไม่มีอะไรครับมาเกาะคอนเทนต์ไอ้หมู นะครับน่าสมเพชนะครับไอ้คนประเภทนี้นะครับ คือ คือ เอฟ ซี ก็คืออย่างนี้ครับนะคือ มันไม่มีคอนเทนต์อะไรเล่นแล้วนะครับนะเวลามันพูดถึงผมยอดวิวมันขึ้น ก็ไม่เป็นไรหรอกก็ให้ทำทานทำอะไรมันไปกินนะครับก็ขอให้ทำทานแล้วกัน นะไม่ไปถือไม่ไปถืออะไรหรอกคนประเภทนี้ ผมก็งงว่าเฮ้ยมึงมึงนี่มึงเรียนจบมาแล้วสูง มึงทำสภาพแบบนี้เหรอใครเขาจะไปจ้างมึง เห็นแล้วเห็นแล้วสงสารนะไอ้สิครับนะก็อย่าไปถือสามัน นะครับอย่าไปถือสามัน ปล่อยให้มันทำคอนเทนต์อย่างนี้แหละนะครับมันจะได้มีเงินเอาไปให้เมียน้อยมันนะครับให้เมียน้อยให้เมียอะไรมัน ย้ำนะครับว่าเป็นนิทานเป็นแค่อาจารย์นิยายนอกโลกเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ นะครับเป็นเพียงแค่นิทานนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับ ท่านใดพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามเข้ามากับผม ไม่ขอรับผิดชอบนะครับท่านใดพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามเข้ามา ไม่รับผิดชอบ คืออย่างนี้สิครับนะตอนนี้คือ มึงฟังกูนะไอ้เกิดแปดริ้ว นะไอ้หน้าข้อศอกหมามึงฟังกูนี่ นะครับไอ้หน้าส้นตีนด้วยนี่ มึงฟังกูนี่ไอ้หน้าข้อศอกหมามึงฟังกูนะให้มึงพูดยังไงเนี่ยกูก็คงไม่ไปจับมือกับมึงหรอก เข้าใจป่ะเออกูคงไม่ลดไม่ลดเกียรติของตัวเองลดเกียรติลดเกียรติยศของตัวเอง ลงไปอยู่แบบต่ำๆอย่างพวกมึงหรอก ที่จับเรื่องนู้นมาเป็นคอนเทนต์จับเรื่องนี้เป็นคอนเทนต์ นะครับ พวกมึงนี่คือตัวคอนเทนต์เลยแต่ละตัวแต่ตัว นะครับ ทั้งไอ้หมาด่างอีกตัวหนึ่งไอ้นี่ก็ตัวเชี่ยเลยนะครับนะ ผมไม่เป็นไรสิครับผมให้มันทำคอนเทนต์เพราะว่าไม่เป็นไรหรอกนะครับมัน มันไม่มีที่ไป นะครับมันไม่มีเรื่องที่จะพูดก็ให้พูดถือว่าเราได้บุญไปนะครับถือว่าทำทานให้หมาไปนะครับถือว่าเราได้บุญ นะครับนะไอ้นี่มันไอ้พวกที่ ไม่มีคอนเทนต์เกาะแดกกับ คอนเทนต์คนอื่น นะผมไม่ได้มาซีเรียสนะนะกับเรื่องนี้แต่ว่า อ่ะต่อให้ค่ามึงแปดทีนะไอ้เกิบ นะครับไอ้หัวไอ้หัวหมักเมา มึงเป็นยันทนวยเนี่ย มึงมาทำตัวปฏิกิริยาแบบนี้ น่ารังเกียจรู้ป่ะ นะ คดีคดีอะไรแพ้หมด ล่าสุดก็แพ้อีกแล้ว ล่าสุดแพ้อีกแล้ว อายเขาไหมนะ มึงไปเรียนจบมาได้ไงวะพวกนี้มึงมึงพวกใบวิชาชีพมึงซื้อมาเหรอ ซื้อมาเหรอสามใบร้อยว่าไง ฮะ สามใบร้อยหรือว่ายังไงมึงตอบกูหน่อยดิมึงซื้อมาเหรอ นะครับ เดี๋ยวพี่จะบอกน้องไว้ให้นะไอ้เกิดแปดริ้ว โอเคการที่มึงออกมาไลฟ์สดแบบนี้ครูเข้าใจว่ามึงได้เงินเพื่อต้องการเงินเนี่ย ไปเลี้ยงเมียน้อยมึงหรือว่าไปให้เมียน้อยมึงหรือว่าให้เมียต่างๆที่มึงเลี้ยงไว้เนี่ยหรือว่าเอาไปตีหม้อเนี่ยกูก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เตรียมที่ไป นะครับไอ้เกิดแปดริ้วนะครับในตัวละครเรื่องนี้ ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็จะคิดว่าเออทำบุญทำทานให้หมาไปแล้วกัน นะ ทำบุญทำทานให้หมาไปก็ไม่ได้คิดไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับก็ฝากให้คิดพิจารณาไม่ต้องมาเสือกยุ่งเรื่องกูนะครับนะ กูจะอยู่ในฐานะไหน ก็ไม่ต้องเสือกแต่มึงอะนะครับถูกถีบหัวส่ง มึงเป็นคนมึงเป็นรุ่นพี่เนี่ยมึงถูกถีบหัวส่งก่อน นะครับแต่กูเนี่ยนะครับนะ กูทำอะไรเนี่ยกูรู้ตัวเองว่ากูทำดีทำไม่ดี นะครับเพราะฉะนั้นคนอย่างกูเนี่ยมีแต่สิ่งช่วยเหลือเขา ไม่ใช่มึงหรอกไอ้เหี้ยมาดูดดูดทุกอย่าง ดูด เอฟ ซี ดูดเงินไอ้เหี้ยคดีแล้วก็แพ้แพ้แพ้ล่าสุดแพ้อีกแล้ว มึงเคยทำอะไรชนะมั่งกูถามมึงหน่อยดิไอ้ที่ผ่ายเก่งกับใต้โต๊ะเก่งแต่เก่งแต่เคลียร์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  เคลียร์พ่องอะ ไอ้หน้าเจ๊ก หืม หน้ามึงเหมือนกูเห็นสภาพหนังหน้ามึงแล้วกูแบบ เหมือนไอ้ไอ้แปะยิ้มอ่ะ เออ นะ เหมือนไอ้แปะยิ้มอ่ะผมก็ไม่มี แต่ภาพหนังหน้ามึงกูเห็นสภาพมึงกูทุเรศนะเข้าใจไหมปะ เห็นหนังหน้ามึงกูทุเรศมากเลยนะนะ นะครับเป็นนิทานสิครับนิทานนะ นิทานนะ ย้ำครับเรื่องนี้เป็นนิทาน นะเป็นแค่อาชญาอาชญานิยายนอกโลก นะครับมันเป็นเมื่อการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องการครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ที่มีหมาตัวหนึ่งที่ถูกถีบหัวส่ง สามคดีแพ้รวดนะครับ เรื่องนี้มันเป็นการครั้งหนึ่งที่เนิ่นนานมาแล้วนะพี่ก็อย่าไปซีเรียสมัน นะครับคือดูสภาพมันสภาพผมตอนนี้นะครับนะ นะมันมันไม่ได้มีค่านะครับสำหรับผมเลย นะครับโอ้โหได้ทีขี่แพะไล่นะ กูให้ข้ามแค่แปดนาทีนะไอ้เกิร์แปดริ้ว ไอ้หัวไอ้หัวหมดสภาพ นะ ตั้งฉายามันใหม่ว่าไอ้หัวหมดสภาพด้วยกันนะ หัวมันไม่มีสภาพเลย ถ้าไม่มีสภาพก็ต้องมีผมอยู่หัวมันไม่มีสภาพเขาเรียกว่าหัวหมดสภาพ มึงมีสภาพไปดีบ้างร่างกายมึงเนี่ยกูถามมึงหน่อยดิ ไอ้ความดัน ไอ้เบาหวาน สภาพมึงก็โอ้โหผอมหุ่นดีนะเดชไอ้สัตว์เรียกกูไอ้หมูมึงแม่งก็มึงไงมึงไงหมู นะ อ่ะหุ่นสภาพมึงดีโอ้โหสภาพมึงดีจัดเลย เนาะ หนังดูหนังหน้าด้วยก่อนที่จะว่าดูหนังหน้าตัวเองดูสภาพตัวเองด้วย นะครับไอ้ความดัน โอ้ยหน้าข้อศอกหมานะครับ แม่งแพ้ทุกคดีเลยนะครับนะเสือกเรื่องคนอื่นไปเรื่อยเปื่อย มึงหัดยอมรับบ้างที่มึงถูกถีบหัวส่งออกมาที่มึงถูกถีบหัวส่งออกมาเพราะมึงแพ้ทุกคดี อืมล่าสุดนี้ก็แพ้อีกแล้วปิดข่าวเหรอ อืม ล่าสุดแพ้อีกแล้วปิดข่าว <laughs> โอเคนะสิ นิทานนิทาน นะ ล่าสุดมามีคนแพ้คดีอีกแล้วนะครับรู้เรื่องหรือยัง ฮะมันปิดข่าวเหรอ มันปิดข่าวเหรอล่าสุดมันแพ้คดีแล้วนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ใน อี พี ต่อไปนะมันแพ้คดี นะครับแพ้คดีอีกแล้วนะครับ คือมันอยู่กับใครแพ้หมดใครจะเอามันอยู่กลุ่มอ่ะอยู่แก๊งไหนหัวหน้าตายหมดอันนี้มันเก่งไก่เกียชิบหายไปเปิดมูลที่ไก่เกียไป เก่งไก่เกียเก่งใต้โต๊ะนะเกิดแปดริ้วนะครับย้ำเรื่องนี้เป็นนิทานนะครับ ย้ำนะครับท่านใดเข้ามาพิมพ์ชื่อบุคคลที่สามครับผมไม่ขอรับผิดชอบนะครับย้ำนะครับเป็นเพียงแค่คอนเทนต์เพื่อความบันเทิง ให้กับ เอฟ ซี